สวัสดีครับ พบกับ Easy Review by เต้ 43ME นะครับ วันนี้มาอัปเดตกันนิดนึงนะครับ กับของแถม GoPro นะครับ ที่ผมเคยติดไว้นะตอนแรกนะครับ หลังจากที่ตอนแรกไปซื้อ GoPro 12 มานะครับ ประมาณปลายเดือนตุลาเนาะ แล้ววันนั้นของแถมที่ได้มาจริงมีแค่แก้วนะครับ แก้วน้ำปิกนิกนะอลูมิเนียมนะครับ แก้วน้ำแคมปิ้งนะครับ ทีนี้ของแถมที่ยังติดค้างอยู่ก็คือนี่ครับ กระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าตัวนี้นะครับ ใส่ของมีช่องด้านนอกนะครับ ขนาดประมาณนี้นะครับ ก็เอามาอัปเดตให้ดูเนาะไว้ใส่อุปกรณ์ GoPro ได้สะพายได้นะครับ แล้วก็ของแถมอีกอันหนึ่งก็จะเป็นนี่นะครับ Memory Card 64 กิกนะครับ ความเร็วในการของ Sandisk นะครับ ความเร็วในการเขียน 200 เมกะบิตนะครับ ความเร็วในการอ่าน 200 นะครับ แล้วก็ความเร็วในการเขียน 90 นะครับ แล้วนี่อีกจุดอีกอันนึงนะครับ ที่แถมมาคือตัว Gummy นะครับ ก็คือเป็นขารัดเนาะสำหรับติดตั้ง GoPro อาจจะไปรัดตรงเสาหรือว่าตรงจุดไหนก็ได้นะครับ ที่มันติดตั้งยากๆนะครับ ซึ่ง สวัสดี สำหรับ GoPro 12 ก็ที่จะมีขาตรงนี้นะสำหรับ Hot Shoe ใช้กับไม่ใช่ Hot Shoe นะครับ เป็นเกลียวที่สำหรับใช้กับขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ ที่เป็นฐานปกตินะครับ ก็ติดตั้งแบบนี้เนาะโอเค ก็อัปเดตให้ฟังสั้นๆนะครับ จริงๆของมาหลังจากที่ผมได้กล้อง GoPro มาประมาณ 1 เดือนเศษนะครับ เสียดายมากที่ว่าตอนผมไปญี่ปุ่นเนี่ย ถ้ามีการ์ดนี้อีกอันหนึ่งนี่ผมน่าจะได้ถ่ายอะไรมาได้เยอะขึ้นนะครับ ก็ คิดว่าตอนนี้หลายๆท่านที่ติดค้างของ แถมอยู่นะครับ น่าจะได้รับกันแล้วแหละนะครับ ก็ลองโทรถามกันดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับนะครับ ก็วันนี้มาดูกันสั้นๆนะเพราะว่า ตัวรอบที่แล้วเราก็รีวิวเกี่ยวกับของที่มีไปหมดแล้วเนาะครับ อัปเดตให้ฟังสั้นๆครับ ก็คงน่าจะเป็นคลิปท้ายของปีนี้แล้วล่ะนะครับ ยังไงก็ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับสำหรับแฟนๆนะครับ แล้วก็ท่านผู้ติดตามที่ เข้ามาแวะชมนะครับ วันนี้คุยกันสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็ปีนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ ปีหน้านะครับ สวัสดีครับ